อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยโอ้มีคนคอมเมนต์มาเยอะเลยครับในคลิปที่ผมทำ reaction ของคุณกาเตนเนี่ย เหมือนจะมีคนแนะนำซีรีส์การ์ตูนเรื่องหนึ่งซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรไหนลองมาอ่านคอมเมนต์สิอืมคนแรก ถ้าพี่ชอบแนวน่ารักใสๆแบบนี้แล้วก็ ผมขอแนะนำเลย Happy Tree Friends แล้วก็คอมเมนต์ตอบบอกว่าใช่แล้วใช่แล้ว yes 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 ดันดันใช่ ยานั่นกับดัก ยาเหรอ อืม ยากับดัก สงสัยจะเป็นคนชื่อยาแล้วก็พยายามวางกับดักอยู่สินะ อืมผมก็ไม่รู้นะครับว่าวางกับดักอะไรไหนดูซิคอมเมนต์ต่อไป ใช่แล้วหลายคนบอกว่า Happy Tree Friends เนี่ย มันน่ารักไม่มีอะไรเลยครับ ผมต้องเชื่อน้องๆอยู่แล้วสิครับ ผมไม่เคยสงสัยอะไรตัวในตัวน้องๆเลยนะ อืม ผมบอกไว้ก่อน พี่ reaction Happy Tree Friends หน่อยครับ มันน่ารักใสๆ ตัวละครการ์ตูนเด็กน้อยครับ โอ้โห ผมต้องเชื่อน้องอยู่แล้วสิครับ อืม น้องๆก็ชอบแนะนำการ์ตูนใสๆให้พี่อยู่แล้ว พี่ทำไมจะพี่ไม่เชื่อล่ะ อืม ไหนดูคอมเมนต์สิ เด็กน้อยเนี่ยควรต้องได้รับคำวิจารณญาณในการรับชม วิจารณญาณในการรับชมด้วยล่ะครับ พี่ไม่เข้าใจเลย ต่อมา Happy Tree Friends สนุกมากๆครับ น่ารักไม่ได้โกหก อืม พี่ต้องเชื่อสิครับ อืม บอกเลยว่าพี่เนี่ย เชื่อน้องๆทุกคนอยู่แล้วครับไหน เราไปดูกันดีกว่าว่าไอ้ Happy Tree Friends เนี่ยการ์ตูนมันจะน่ารักสักแค่ไหนนะครับ ไปดูกันดีกว่า โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้เนี่ยพ่อลูกก็น่ารักกันจะตายอืมอืมโหการ์ตูนใสๆอย่างนี้จะมีอะไรครับอืมลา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  ตื้อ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 โอ้เนี่ยมีกวางมีตัวอะไรน่ารักไปหมดนะครับนะ จะมีอะไรนะมันก็คือการ์ตูนเด็กปกติทั่วไปน้องๆทำไมอยากให้ผมดูจังเลยอ่ะมันมีอะไรน่าสนใจเหรอครับฮะน้องๆถึงอยากให้พี่ดูขนาดนั้นอ่ะเฮ้ย skibidi toilet ไปเลยเฮ้ยกวาง skibidi toilet โอ้โหคือมันภาพกัดแบบนี้นะครับนะอืมการ์ตูนน่าใสๆอย่างนี้จะมีอะไรวะโอ้มีจอมโจรแรคคูนด้วยแล้วก็นี่เหมือนจะเป็นในสวนสนุกนะอืมน่าสนุกน่าดูเลยนะไอการที่เข้าไปในปากกวางอย่างเงี้ยเออนะโอ้โหดูไปเที่ยวเล่นกันปกติอะนะอืมเนี่ยไอ้ไอ้นี่มันหาอะไรโปกินมดอะตัวกินมดพยายามโอ้มีเหล็กอยู่ก็หยิบขึ้นมาได้เป็นสมบัติได้นะอืมอะไรกันโอ้ก็แค่ขยะเหรอโอ้ ตะปูอันเดียวเนี่ย มันก็น่าจะมีอะไรที่แบบว่า ทะแม่งทะแม่งนะครับตะปูอันหนึ่งที่หล่นมาจาก ที่ไหนสักแห่ง และมันอยู่ในสวนสนุกด้วยนะ อืม สงสัยมันจะเป็นตะปูของรางรถไฟหรือเปล่าก็ไม่น่าจะรู้ได้นะครับนะพี่ก็ไม่ไม่เดาไม่เก่งเหมือนกันอ่ะพี่เป็นคนเดาไม่เก่งนะเพราะว่ามันคือ อืม สงสัยจะเกิดขัดข้องนิดหน่อย โอ้เนี่ยมีคนมาซ่อมแล้วโอ้โหแล้วเขาเดินได้ไงเขาใช้คาถานินจาเหรอครับเนี่ยผมไม่เข้าใจเลย สงสัยเขาน่าจะใช้ อะไรน่ะ โอ้ไม่ใช่ ข้างล่างนี่หว่า โอ้โห อืม อย่างนี้มีโอกาสที่เลือดจะขึ้นสมองได้ แต่ไม่เป็นไรครับการ์ตูนเด็กไม่มีอะไรน่าตกน่ากลัวขนาดหรอกมั้งนะ โอ้มีอ้วก อืมอ้วกลงมาเออ โอ้ บอกเลยครับ เป็นรถไฟเหาะที่บอกเลยว่าสนุกสุดเหวี่ยงจริงๆนะ โอ้ ต้องปรับปรุงเลยทีนี้ เอ้า เลื่อนอ้วกอีก โอ้ยตายกวางตัวนี้นะทุกคน เอาเจออะไรเนี่ย โอ้ เหมือนมันจะเป็นล้ออะไรสักอย่าง ไอ้นี่ก็หาไปทั่วเลยนะ โอ้ก็คือจะออกแบบใหม่นั่นเองนะ โอ้เป็นความคิดที่เยี่ยมเยี่ยมบรรเจิดจริงๆนะ กวางตัวนี้บอกเลยว่าโอ้โห ผมว่าเขานี่เป็นวิศวกรที่เก่งที่สุดแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่เองจะเอากิฟหนีบผมมานี่จริงเหรอ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่กิฟหนีบผม หรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน มันคือกิฟหนีบผมนี่ หรือมันคือตัว ราง โอ้ ไม่มีมันหลุดไปแล้ว แล้วจะเอายังไงดีอะทีนี้ โอ้โห อ้าวใช้ดินสอ จีเนียสจริงๆแล้ว ไอ คิว สามพัน นะครับนะ อืม เป็นคนที่ฉลาดอะไรเยี่ยงนี้นะ โอ้โห อะไรนี่ก็กิน สายไหมบอกเลยครับว่ากินแต่พอดีนะครับ มันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่ โอ้ เหมือนรางจะหายไปแล้ว หรือเขาอาจจะยายาล่องหนก็ได้ อู้ อะไรกันอะ อะไรกันโหดร้ายเหลือเกิน โหดร้ายมากเลยโหดร้ายมากเลยหัวใจออกมาขนาดนี้เหรอโอ้โหแล้วก็เล่น โอ้โหน่ากลัวจังเลยครับเนี่ยโอ้โห อ่า <laughs> ผมก็ต้องขอบอกทุกคนก่อนนะครับนะ เรื่องนี้ก็คือจริงๆแล้วพี่เนี่ย เคยผ่านประสบการณ์นี้มามาก่อนครับสำหรับซีรีส์นี้ นะครับ ทุกคนก็ พี่เนี่ย จะบอกไว้ตรงๆเลยว่าคลิปนี้อาจจะเป็น clickbait สักนิดหนึ่งนะครับ clickbait นะครับนะ เออ ก็เพราะว่า พี่เนี่ยเคยดูมาแล้วนะครับ ตั้งแต่พี่เด็กๆนะ คลิปนี้พี่ไม่โดนหลอกนะครับน้องๆ พี่ไม่โดนหลอกเพราะพี่รู้อยู่แล้วเพราะว่าพี่เคยดูมาก่อนนะครับ เมื่อนานมาแล้ว ก็ตอนนั้นน่ะก็ต้องเล่าย้อนกัน คือคลิปนี้จริงๆพี่ไม่ได้มา reaction อะไรหรอก แต่พี่จะมาเล่าประสบการณ์นะครับ จากการที่เมื่อก่อนพี่เนี่ยเคยเห็นคลิปนี้หรือซีรีส์นี้ครั้งแรกเมื่อตอนยังเด็กนะครับนะว่าพี่รู้สึก reaction เป็นเช่นไรนะครับ เออ ก็บอกเลยว่าคลิปนี้พี่จะบอกให้ว่าก็ได้ว่าคลิปนี้เนี่ยหรือไอ้เจ้า Happy Tree Friends เนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า แล้วนะครับนะ ถือว่าเป็นซีรีส์ที่เก่ามากๆ ซึ่งตอนนั้นพี่ก็ยังไม่เกิดเลยนะ พี่เกิด สองพันสอง นะครับนะ สองพัน สอง สองศูนย์ศูนย์สอง นะ เออ ก็ถือว่าแก่กว่าพี่ถึงสามปีเลยนะ เออ การ์ตูนเรื่องนี้ ก็บอกเลยว่าพี่เห็นครั้งแรกเนี่ยไม่ใช่ตอนเด็กๆหรอกนะ แต่พี่ก็เห็นประมาณนั้น มันก็ไม่ได้เด็กขนาดนั้น ไม่ได้เด็กถึงแบบเบาะอะ แต่มันเด็กประมาณแบบว่าประถมอะ เข้าใจไหม มันเด็กประมาณประถมอะ ตอนนั้นพี่เป็นคนที่รู้สึกเป็นคนโลกสวยน่ารักสดใสคนหนึ่งอะ ก็คือเด็กปกตินะครับ เด็กกระโปรงปกติที่โลกสวยตามวัยนะ ซึ่งพี่เนี่ยก็หาการ์ตูนตามแท็บเล็ตเนี่ยแหละ หาการ์ตูนซีรีส์ เออ พี่ก็ดูอะไรบ้างเหรอ ดูพิงกุโทมัสอะไรพวกเนี้ย ซึ่งพี่ก็เลื่อนๆดูไป ปรากฏว่าพี่เจอกับการ์ตูนนี้เรื่องนี้แหละ มันคือไอ้เจ้าเหล่าตัวละครสัตว์น่ารักน่ารักทั้งหลายนะครับนะ พี่ก็เลยกดเข้าไปดู สรุปว่าตั้งแต่วันนั้นแหละครับ ทำให้พี่เปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ในการดูการ์ตูนที่ไม่เคยคิดว่าพี่ต้องเจอนะ อืม บอกเลยว่ามันอาจจะเป็นความทรงจำในวัยเด็กที่พี่อาจจะไม่มีวันลืมมันเลยก็ได้นะสำหรับไอซีรีส์นี้นะครับ ก็น้องๆก็คอมเมนต์กันมาได้ว่าประสบการณ์ครั้งแรกจากการที่เจอซีรีส์นี้ครั้งแรก น้องๆรู้สึกเช่นไรสำหรับพี่คือโอ้โห มันเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่มาก คือตอนนั้นยังเด็กใช่ไหมก็มันเป็นความรู้สึกที่อะไรวะ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ บางทีบางบางชิ้นส่วนบางอะไรเงี้ย ตอนเด็กๆเราก็ไม่รู้เรื่องนะ เราไม่ได้เรียนลึกถึงขนาดวิทยาวิทยาศาสตร์ศึกษาเรื่องนี้เราก็ไม่รู้เรื่องเครื่องในแต่เป็นสกุลอะไรขนาดนั้น เออ พี่ก็งงๆอยู่ มันคืออะไรวะ สรุป พี่ก็ได้มารู้นะครับ รู้เพราะเรื่องนี้แหละว่า เออ ร่างกายมนุษย์มันมีอะไรบ้างนะ อืม บอกเลยนะครับนะ ฝันวัยเด็กมันก็ถูกทำลายลงที่ในที่สุดนะครับนะ สำหรับการดูการ์ตูน เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดีนะครับนะ ก็ <laughs> น้องๆหลอกพี่ไม่ได้หรอก เพราะพี่เนี่ยเคยผ่านมาก่อนหน้านี้แล้วหลายปีนะครับนะ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอโทษนะครับ ที่อาจจะเป็นคลิกเบตนะครับนะ เออ ก็ คือพี่อ่ะเห็นคอมเมนต์หลายๆคนเนี่ยก็อืมอยากให้พี่ reaction ขนาดนั้น พี่ก็ไม่รู้จะตอบน้องๆยังไง สังเกตได้เลยพี่ไม่ได้ตอบน้องๆนะเออเพราะพี่คิดว่า เออ จะทำยังไงดีว่า เออ คือจะ reaction ทั้งๆที่รู้ในเรื่องอยู่แล้วอ่ะ ไปมันก็แบบ น่าจะดู fake พี่เลยทำให้มัน fake ให้สุดไปเลยนะ ก็ใครทนดูมาถึงตรงนี้ได้ก็ขอบคุณครับ แล้วก็เจอคลิปหน้าครับ บาย